ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจกบัวแดงนำกันเด้อ แต่ว่าใครอยู่ของบัวดกปานใดวะ
เป็นเป้งเลยครับนี่
อืมเป่งเลยก็มีเออแม่นดี
บ่ตกปานใดครับ
นี่ดิบัวดกปานใดวะ
นี่พาพี่น้อง
อยากเป็นเป่ง
เป่งเบิดตัวตา
เป็นเป่ง
เป็นเป้งเบิดพาพี่น้องมาหาไข่มดแดงอีกแล้วครับมื้อนี้
นี่เป็นเป่งเป่งเบิดแล้ว
<laughs> แต่พ้นกลับมา
จ้าสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงเดี๋ยวเด้อมื้อนี้
<laughs> อืม เนี่ยไข่มดแดงเก็บผักหวานนะพ่อ
แม่น
มาเบิ่งมาลุ้นมาให้กำลังใจ
อืม
<laughs> เบิ่งมดแดงไป
สวัสดีครับ
<laughs>
เบิ่งหมดแดงโอ้ยมันเป็นจังเป็นเป่งไตนิ้วเลยล่ะ
อืม อืม
บ่ทันได้ปลุกปานใด มา
มาเบิ่งอีกครั้งนี้ครับ
นี่แหละ
เออมีมีมีเห็นแล้วนั่นเด่นั่นดิ้
นี่โอ หลายก่อนบางยาพร้อม
นี่ โอ้ยหลายกลัวแล้วนั่นดิ
หลายกว่าจกบางยาเออห้างเก่าพร้อม
นี่เก่าดู
อืมเป็นเป้งแล้วเนาะมดแดงไข่หกปีเนาะ
อืม แม่น
คุณน่ะ อุ้ย พาดทั้งนี้หน่อยไหม
เหรอ ฮะน่ะ <laughs> ไข่พร้อมงาม
อุ้ย ทั้งนี้หน่อยหลายครับ
เออ
อืม หลายตัวครับ
อืม ไข่ห้างน้อยๆก็ไข่
อืม
มาพี่ใหญ่มันออกเป่งมัน
แทงให้แวนออกครับ
นี่หันกับสิไข่นี่ก็น้อยอยู่หัน
เป้งบ่หลายแม่ บ่หลายปานใด
หัวกระปิ่น
อืม เป้งอ่อนๆอืม เอาแมนออกก่อนครับ จังไร มันมัน <laughs> ห้างไงหน่อยว่าสิได้ หาเงี้ยนะไปหาห้างไม้ทาครับ หมดฤดูกาลเนี้ยไข่มดแดงอีกแล้วครับ นี่บางห้างบางยาคุณนะ ได้หลายเติบ เอาใส่ของเลยเลยครับ งาม
เอางานนี่บ่
งานนี่ละเอาแล้วเอาแล้ว
งานนั้นเธอก่อน ว่าจะก่อนกองให้ โอ้ยคักแท้ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
เด้อเก็บดอกผักหวานน้ำยายพ่นเด้อมวนน้ำกันเด้อ <laughs> เทั้งดอกเทั้งยอดเนาะตา
แมนม่วนแท้
<laughs>
เสียงนกคุณทอง มี เอาเอา
มีครบสูตรเลยมื้อนี้
อืม
เอากองมาอีกข่อย อันว่างแล้วว่างหันบ่อันงาข่อยว่างแล้วงาน
เอา จับไว้หรอบ่
จับล่ะ
เต็มเลยครับ
โอ้คักแล้ว
ดอกผักหวานปลาเนาะอันนี้
มาเป็นสวงกำลังโปงงามพอดี
<laughs> นั่นเสียงนกขุนทอง เจี๊ยบปอกเจี๊ยบปอกนั่น ธรรมศาสตร์คัก มีหนนกห้องเลย
เบิ่งเก็บผักหวานต้นนี้แล้วเดี๋ยวสิ ซอยเพิ่นเก็บครับวันนี้ซอยยายพลกับยายนาเก็บก่อนซอยสิแล้วเด้นี่ บ่แล้วง่ายเด้อคันบ่ซอยเก็บนี่
โอ้ยบ่แล้วง่ายหรอบ่ซอยกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยออกมาซอยกันอีกเด้อ
<laughs> มาเด้อ ซอยกันเก็บผักหวานต้นนี้ครับพูดนะ
หลายคัก
เต็มหนึ่งไป ตอนนี้ก็หลายนาทีแล้วสิบกว่านาทีแล้ว จังไงเบิ่งสรุปผลงานเนาะบัดนี้ ถ่ายโอ้พูดนะพูดนะ เต็มถุงจังไปถ่ายเบิ่งสรุปผลงานนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักหวาน ต้นนี้น้ำเพลินก่อน ไป ถ่ายเบิ่งสรุปผลงานครับ กลับมา นั่งพักผ่อน ซ่อมผักหวานพร้อม โอ้ผักหวานฮอดฮอดสองโลบ่นี่
บ่ฮอดปานใดดอกบ่ฮอด
คิดว่า
ไข่มดแดง
อืมไข่มดแดงก็ได้เติบหนึ่งพอเด้อนี่
บ่จอบออกให้เพิ่นเบิ่งแหน่
บ่ละมัน <laughs> น้อยโพด โอ้วันนี่พอเด้อนี่
หลายเติบอยู่ละ
หลายเติบหลายเกือบซ้ำนั่น จังไปแกงสิไปแกงแรงครับอันนี้ ซ้อมผักหวาน
อืม
คลิปมันนี่ก็ถือ
ซ้อมเอาก่อน
ถือว่าได้หลายอยู่คลิปมันนี่มันมันผักหวานมา
เออหลายกิโลผักหวานหมานผักหวานอยู่
ครับจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับจังพอกันเมื่อหนาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อสวัสดีจ้า
ครับพี่นะสวัสดี
สวัสดีครับ
อืมเมื่อหนาจังมาอีก
บอกตาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งหลายจังสีอยู่น้ำกันไปโดนๆเฮา <laughs>
มันผักหวานอยู่ใครอยู่
หมานอยู่มื้อนี้หมานอยู่